สภาความคิด
ช่วงที่ 2 ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายสงกรานต์กันนะครับยังอยู่ในช่วงของการสวัสดีปีใหม่เพื่อที่จะเริ่มเข้าสู่เทศกาลการทำงานหลังจากนี้ครับคุณผู้ฟังครับก็ต้องเตรียมตัวครับหลังจากไปบรรยากาศรื่นเริงรื่นรมกันมาแล้วก็ต้องเตรียมตัวเข้าสู่ภาวะปกติที่หลายคนบอกว่าอาจจะไม่ปกติด้วยเหมือนกันนะครับสนทนาพูดคุยกันครับหลังสงกรานต์จะอะไรอย่างไรบ้างนะครับสนทนาพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
โอ้อาจารย์ครับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้โอ้โหฉลองกันคึกคักกันจริงๆวันนี้ยังอยู่ในบรรยากาศอยู่นะอาจารย์นะแต่ว่าหลายคนก็เตรียมตัวแล้วครับอาจารย์ครับเพื่อที่จะกลับเข้าสู่ภาวะการทำงานตามปกติหลายคนเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะอาจารย์วันจันทร์วันอังคารนี่เริ่มทำงานกันแล้วนะแต่ว่าหลายคนก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ภาวะการทำงานหลังจากนี้มันจะปกติดีหรือไม่ปกติดีครับอาจารย์ครับ
ก็เรายึดตาม ราชการประกาศวันหยุดนะฮะ5 วันรวด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่12วันศุกร์ที่12 13 14 15 16จันทร์อังคารต่อเนื่อง
อืม
ก็เป็น5วันที่หยุดยาวต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นแนวทางของรัฐบาลที่อยากจะกระตุ้นให้คนได้เดินทางท่องเที่ยวกลับไปเยี่ยมภูมิลำเนา
อ่า
ประกอบกับสงกรานต์ก็ได้รับการ จดให้ ขึ้นทะเบียนเป็น มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แล้วก็
ครับ
รัฐบาลเขาก็จะรวมซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปด้วยอะไรต่างๆจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
<laughs> งงไปหมดแล้วอาจารย์
ก็ต้องคอยดูผล กันต่อไปด้วยนะครับว่า
<laughs> เห็น
มันระหว่างได้กับการเสียไปเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรเป็นจุดอ่อนจุดแข็งก็คงจะต้องพัฒนากันต่อไปด้วยนะครับก็ให้กำลังใจกันไป
ครับ
แต่ว่าเรื่องที่การใช้จ่ายงบประมาณนี้สำคัญนะครับเพราะว่า
อืมอืม
เราขาดดุลงบประมาณกันมากแล้วก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังใช้อย่างคุ้มค่า
ครับ
ก็เหมือนกับน้ำแหละครับน้ำก็จะขาดแคลนแต่เราก็สาดกันโครม
โอ้ ย
อะไร ต่างๆก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าเอาละครับเฉพาะ5วัน แต่ปีนี้เขา21วันเลยเนี่ยฮะใช่ไหมครับ
โอ้แต่มันเหมือนเก็บกดนะอาจารย์ปีนี้แบบเล่นกันแบบโอ้โหต้องบอกว่าเป็นมหกรรมเล่นน้ำจริงๆในทุกพื้นที่นะ
ตลอดเดือน ก็ในแต่ละจังหวัดก็มีงบประมาณอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปทั้งตัวจังหวัดด้วยแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเขาก็จัดกิจกรรมอะไรสารพัดต่างๆฉะนั้นเองเนี่ยคนไทยไม่ต้องห่วงหรอกครับ
อ่า ครับ
ถ้าพูดถึงเมา มีให้เมาที่ไหนก็ไปเมาที่นั่นกันได้
โอ้โห
ที่ไหนไม่ต้องทำงานขอให้สนุกสนานก็สุดเหวี่ยงกันได้อยู่แล้วนะครับลืมวันลืมคืนลืมตัวลืมตนสารพัดนะฮะ
มันมีเพลงหนึ่งบอกว่า
อันนี้เป็นธรรมชาติ
มันมีเพลงหนึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ว่าเทศกาลไหนพี่ไทยก็เมาเมาทั้งปี
ใช่ก็ทุกอันนี้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับไทยๆ
อ่า
หรือต่างชาตินะฮะ
ครับ
ตรุษจีนตรุษฝรั่ง สารพัดอะ
ขอให้บอกเถอะเราพร้อม
งานวาเลนไทน์งาน อะไรก็แล้วแต่ที่ต่างชาติ เขามีกัน
ครับ
อะไรฮะฮาโลวีนก็ยังมีอะไรใช่ไหมครับวันปล่อยผีอะไรต่างๆเนี่ย
ได้หมดได้หมด เราไม่เลือกไม่เกี่ยงสัญชาติได้ทั้งนั้น
นะฮะ ไม่เลิก เรากลืนกินวัฒนธรรมต่างชาติได้รวดเร็วมากเลยนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า
โอ้แต่อาจารย์ครับต้อง
การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเราขายวัฒนธรรม
ครับ
ขายศิลปะขายขนบประเพณี
อืม
แล้วเราก็ต้องระวังผลกระทบข้างเคียงตามมาด้วยกันนะครับ
ครับอาจารย์ครับถือโอกาสพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเรื่องสงกรานต์คือมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคือนอกจากเรื่องของการสาดน้ำเทศกาลที่มันเปลี่ยนไปเรื่องของวัฒนธรรมก็เป็นปัญหาด้วยเหมือนกันนะอาจารย์เครื่องแต่งกายเอ่ยหรือปัญหาการยั่วยุทางเพศปัญหาความรุนแรงเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นด้วยจริง
ที่มันจะมาเตาะก่อน ยาเสพติดการ
ๆอืมอืม
เรื่องของ การค้า อะไรต่างๆเนี่ยที่มันขัดต่อขนบประเพณีอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่เป็นเวลามันไม่ได้นะครับ
ครับ
มันต้องมีมาตรการ
อืม
ถ้าเราทำอะไรแล้วไม่มีมาตรการเลยเนี่ยเอาแค่ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินก็แย่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
เพราะความงดงามทางวัฒนธรรมขนบประเพณีต่างๆ
ครับ
ศิลปะทั้งหลายมันก็ได้รับผลกระทบด้วยแล้วไม่เพียงแค่นั้น ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศก็ถูกทำลายไปด้วยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เราเปิดแหลกลานเลยเห็นไหมครับจนต้องปิดเกาะกันอ่ะ
อืมอืม
มันต้องให้มันพักตัวฟื้นตัว
ครับ
ภูกระดึงก็เที่ยวกันกระหน่ำ
อืม
เขาก็ต้องปิดเห็นไหมอุทยานแห่งชาติต่างๆมันไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวทางทะเลชายหาด
ครับ
หรือท้องทะเลต่างๆ
อืม
ก็ยังความปลอดภัยอีกอะ
ครับ
เราไม่คำนึงถึง ความปลอดภัยเนี่ยเราเห็นแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเช่นว่า ขับเรือเฟอร์รี่ เรืออะไรที่นำพา ข้ามเกาะข้ามฟากอะไรต่างๆ
ครับ
ก็ขับเป็นพายุบุแคม
อืมอืม
แล้วก็เรืออับปางเรือล่มน้ำมันลอยฟ่องกลางทะเล
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ต้องลอยคอกันอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันเป็นข่าวประจำที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญ
ใช่ใช่
ในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางเราต้องดูแลชีวิตเขาให้ดี
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่งั้นมาเขาตั้งใจมาเที่ยวอยากจะมาแต่ต้องมาทิ้งชีวิตในเมืองไทยอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจแล้วในขณะเดียวกันคนไทยเราก็ต้องมาสังเวยชีวิตต่างๆจากการเดินทางจากการสนุกสุดเหวี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ทีนี้เราจะพูดถึงว่าเมื่อกลับมาสู่ภาวะปกติทุกคน
ครับ
ต้องกลับมาทำงานใช่ไหมครับก็มีอาชีพ
อืมอืมอืม
มีกิจ
ตกลงปกตินะอาจารย์
การ
เรากลับมาสู่ภาวะปกตินะ
กลับมาฮะต้องมาหาเงินฮะต้องมาหาเงินใช้หนี้
<laughs> คือ
เป็นปกติอยู่แล้วชักหน้าไม่ถึงหลัง
หลายคนบอกว่ากลับมาสู่ภาวะไม่ปกติ
หยุดทำงานเมื่อไหร่ก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าไม่ค่อยปกตินะอาจารย์ที่เราจะกลับมาเนี่ย
ก็คือถ้าคนที่มีออมไว้เขาไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกครับแล้วเขาก็อาจจะไม่กลับมาเลยไปปักรกรากอยู่ต่างจังหวัดเลย
ครับ อื
เพราะว่ามันก็อาจจะมีที่ดินที่ทางของพ่อแม่ทิ้งไว้ให้ก็ไปปัดฝุ่นไปปลูกต้นไม้ไปทำการเกษตร
ม
ปลูกกระต๊อบอยู่กันไปมีความสุขดีกว่า
ครับ
แล้วจะได้ดูแลบุตรหลานด้วย
อืมอืม
คือทุกวันนี้เนี่ยมันแต่ละครอบครัวเนี่ยจะไปฝากผีฝากไข้ให้กับโรงเรียนให้กับ หน่วยงานให้กับองค์กรต่างๆมันไม่ได้หรอกครับ มันครอบครัวเนี่ยแหละครับเป็นหลักสำคัญ
ใช่ครับ
พ่อแม่ก็ต้องอบรมบ่มเพาะบุตรหลานอยู่ใกล้ชิดเนี่ย
อืม
ปล่อยให้อยู่กับปู่ย่าตายายก็เสร็จใช่ไหมครับอย่างที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ
พ่อแม่ก็ทำงานในเมืองทำงานอุตสาหกรรม ส่งเงินไปบ้างไม่ส่งไปบ้าง
อืม
แล้วเด็กก็ไปอยู่กับปู่ย่าตายายตอนเด็กๆก็พอทำนาวแต่พอเขาสามารถเดินออกจากบ้านได้แล้วขี่จักรยานได้แล้ว
ครับ
มีรถจักรยานขี่ไปโน่นไปนี่แล้ว มันก็ไม่ใช่เป็นคนเดิมของปู่ย่าตายายแล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ไปติดคำพูดที่ไม่ดีกลับมาที่เคย กลับมากราบไหว้มาเชื่อฟังอะไรไม่มีแล้ว
ครับ
เชื่อคนอื่นหมด
อืม
สังคมมันพาไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เรามากล่าวถึงคนที่ว่า เอากรุงเทพเป็นศูนย์กลางนี่แหละครับหรือจังหวัดใหญ่ๆ
อืมฮึ ครับ
เมื่อออกนอกพื้นที่เมื่อกลับมาก็ต้องมาทำงาน ก็คือถ้ายังทำงานแบบเช้าชามเย็นชามทำงานแบบไม่ เรียกว่าไม่ยังสุกเอาเผากิน
อืม
ทำงานแบบ เล่นๆอะไรต่างๆเนี่ยยากนะครับที่เขาจะ ปลดแอก ชีวิตจากความเป็นหนี้เป็นทาสอะไรต่างๆไปได้เนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็รายได้มีไม่เพียงพอ
อืมอืม
เรายังต้องไปกู้หนี้ยืมสินออมก็ไม่มีการออม ไม่มีการผลิตถนัดแต่การซื้อสินค้าการใช้บริการต่างๆ
ครับ
เพราะตัวเองได้เงินเดือนแค่นั้นไม่พอกินไม่พอใช้นี่ครับประหยัดก็ไม่ประหยัดมันก็ต้องทำงานมากขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่ทีนี้ที่บอกว่าไม่เป็นปกตินี่คืออะไรครับ กลับมานี่เศรษฐกิจมันไม่ใช่จะดีนะครับ มันพออยู่ได้สำหรับคนที่พอที่จะมีฐาน มี การทำงานที่มั่นคงมีอยู่กับองค์กรที่มั่นคง หรือว่าการประกอบการก็ยังสามารถที่จะพอ ดำเนินต่อไปได้
ครับ
ถ้า การประกอบการที่ง่อนแง่นง่อนแง่นเนี่ยมันพร้อมที่จะเซส่วนลงไปทันทีนะฮะ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายเรื่องของการเพิ่มยอดขายการลดต้นทุนการเพิ่มลูกค้าอะไรเนี่ย มันต้องทำแบบมีหลักวิชาแล้วมันก็ต้องมี หนักเอาเบาสู้นะครับ
ครับ
จะมา สบายๆกระดิกเท้าอยู่มองไป เดินไปเดินมา 5,000 แล้วหรืออะไรหลับๆเป็นตื่นเหมือนห้า
<laughs> เออเออ <chuckles> ครับ
มันไม่ได้หรอกครับนะฮะ แล้วเห็นไหมครับข่าวตอนนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมา มันเกิดสงคราม อีกรอบหนึ่งขึ้นมาแล้วแต่มันเป็นรอบใหม่ที่เป็นการเผชิญหน้า
อืม
ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ที่อิสราเอลเนี่ย
อ่า
เรียกว่ายิงอาวุธเข้าไป
ไป สถานทูตอ่า
ในบริเวณสถานทูต
อ่า
ของอิหร่านในซีเรีย
อ่า อิหร่านก็เอาคืน
แล้วก็มีผู้นำกองทัพของ อิหร่านเสียชีวิต 6-7 นายนะครับ
อืมอืม
อันนี้มันเป็นการกระตุก หนวดเสือเลยอ่ะเพราะว่าอิหร่านเขาก็นิ่งมาตลอดเมื่อก่อนเวลามีการเผชิญหน้าก็เป็นสงครามตัวแทน
ใช่ครับ
ก็มีกลุ่มนั่นกลุ่มนี่ปฏิบัติการ
อืม
แต่คราวนี้อิหร่านทนไม่ไหว
ถล่มคืน <chuckles>
ก็ ถล่มคืนกลับไปที่อิสราเอล
ครับ
แล้วอาวุธที่สำคัญนะครับ อิหร่านอาวุธนั้น มีประสิทธิภาพที่ไม่ได้แตกต่างจาก ของทางตะวันตกอ่ะแต่ว่าต้นทุนต่างกันลิบลับนะฮะ
อืม ครับ
โดรนอิหร่านนี้สัก 2,000 ดอลลาร์ แต่ว่าโดรนของตะวันตกนี้ 20,000 ดอลลาร์นะครับ
อืมอืม
ต่างกันเป็น10 เท่าเลยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ย ประสิทธิภาพแล้วก็มันสูญสิ้นเงินไอ้โลกนี้มันสูญสิ้นเงินไปกับการทำสงครามนะฮะ
อืมใช่ครับ
แล้วเงินต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์กับการพัฒนาโลกมาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม มาฟื้นฟู ในเชิงการค้าการขายความสัมพันธ์ที่มันไว้เนื้อเชื่อใจกันแต่กลายเป็นแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายตามภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็พร้อมที่จะก่อวอร์ดอะไรต่างๆตลอดเวลา
ครับ
นี่แหละครับคือความไม่เป็นปกติแล้วดูสิครับราคาน้ำมันมันก็จะพุ่งพรวดไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ใช่ อืม
แล้วเรายังสบายใจกับการขับรถขับราเติมน้ำมันกันแบบเดิมอยู่
ครับ
มันเงินเดือนมีเท่าไหร่ไปเติมน้ำมันหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ปกติอะไรนะฮะ
เออ ถือว่ากลับสู่ภาวะปกติที่ไม่เป็นปกติแล้วกันอาจารย์แล้วก็รับมือกับมันเนาะ
มันมีพยันตรายรอบด้านแล้วก็มีภัยคุกคามอีกเยอะแยะเจรไนกันไม่ไหวเอาพอท้วมๆแค่นี้ก่อน
ใช่ ใช่ ได้ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อครับแต่ว่าไปรัฐธรรมนูญก่อนวันนี้เราขึ้นหมวดใหม่ครับอาจารย์ครับหมวดที่4หน้าที่ของปวงชนชาวไทยหมวดนี้มี1มาตราคือมาตรา50ครับแต่ว่ามี10อนุนะครับมี10วรรคนะครับ ไปทีละวรรคนะครับอาจารย์ครับมาตรา50บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้1พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
พูดถึงข้อนี้ ปวงชนชาวไทยทำหน้าที่กันอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ครับ
ปกตินี้มันก็สงบเรียบร้อยกันดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
แล้วไม่ต้องมาย้ำกันว่าต้องทำหน้าที่อะไรแต่พอตอนหลังเนี่ยในช่วงทศวรรษ สองทศวรรษที่ผ่านมา
ครับ
มันก็มีการสร้างความปั่นป่วน มีการครอบงำความคิดอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้สังคมไทยไม่เป็นปกติสุขเหมือนเดิม แล้วตอนนี้ยิ่งมามีพรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นพรรคทางเลือกใหม่
ครับ อืม
อนาคตใหม่ก้าวไกลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
คือวิธีการเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำได้จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้
อืม
แต่คุณต้องทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์มีเจตนาที่บริสุทธิ์
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นการแก้ไขอย่างที่มีเหตุมีผล
อืม
แล้วก็ได้รับความเห็นชอบของคนส่วนใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ให้คนมาเผชิญหน้ากัน
อ่าชัดเจนครับข้อ2ครับป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ครับ ข้อ 2เลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของที่จริงพูดถึงจิตใจน้ำใจของคนไทย
อืม
ทานน้ำใจเรามีมากมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติบริจาคอะไรเรายินดีหมด
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ว่าการที่เราเปิดให้ประเทศต่างชาติเข้ามาในประเทศเราเนี่ย
อืม
แล้วรัฐไม่ทำหน้าที่ปกป้องและจะปล่อยให้เพียงประชาชนมาปกป้องมารักษามันทำไม่ไหวหรอกครับเพราะประชาชนไม่ใช่ไม่มีอำนาจ
อ่าอ่า
ไม่มีงบประมาณ แต่สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเป็นหูเป็นตา
อ่าอ่าได้ครับ
นะครับ
3ครับปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอันนี้ชัดเจนเลยครับ
นิติรัฐก็ต้องปฏิบัติแต่สำคัญที่ว่าบ้านเมืองเราเป็นนิติรัฐจริงแต่ว่า สภาพความจริงมันไม่ได้เป็นนิติรัฐเพราะว่าไม่มีการบังคับใช้กฎหมาย
สภาพกฎหมายมันไม่มีบังคับใช้อ๋ออันนี้ต้องบังคับใช้ให้มันมีสภาพใช้ได้จริงๆนะ
ใช่
ครับ
ใช่
4ครับเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ
ก็ต้องเข้าโรงเรียนทุกคนแหละครับโตขึ้นมาตั้งแต่เล็กเข้าอนุบาล
อ่า เรียนฟรีนะ
เรียนฟรี ใช่ใช่ตลอดเลยนะฮะครับ
ครับ 5ครับอันนี้กำลังอยู่ในกระแสเลยเขาเพิ่งเกณฑ์ทหารกันรับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติครับ
เรื่องรับราชการทหารก็เป็นหน้าที่นะครับแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการอะไรต่างๆนั่นน่ะ
ก็ต้องตามกฎหมาย
คือของเราเนี่ยมันใช้วิธีที่เรียกว่าทั้งกล่าวหา
อืม
ทั้งปลุกปั่นทั้งอะไรสารพัดทหารมีไว้ทำอะไรถามได้ยังไงท
เออ
<laughs> หารก็รู้อยู่แล้วเป็นรั้วของชาติ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าขณะนี้เนี่ยการคัดเลือกทหารของเราในปีนี้เนี่ยเมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ปรากฏว่ามีผู้สมัครมากขึ้นเลยนะครับบางแห่งนี้
อืมอืม
เรียกว่าได้จำนวนครบแล้วไม่ต้องเกณฑ์อะไรก็มี
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้กฎหมายบัญญัติเรื่องของการเกณฑ์ทหารไว้ก็ถ้ามันมีความสมัครใจมากขึ้นการเกณฑ์ทหารก็จะลดน้อยลงไปเนี่ยนะครับตามหลัก demand supply เลยล่ะ
แล้วทางทหารเองทุกวันนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงกรอบวิธีคิด จะดูแลมากขึ้น
อืม
มาก็มีเงินเดือน
ครับ
มีค่าตอบแทน
อืม
แล้วยังส่งเสริมให้ได้รับราชการทหารในระดับที่สูงขึ้นด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีสวัสดิการมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมอืมอ่ะต่อ
ซึ่งจริงๆในความคิดของผู้คนทั่วไปก็หวังไว้นะครับว่าถ้าบุตรหลานตนเองได้เป็นทหาร
ครับ
ได้ไปอยู่2 ปีเนี่ยก็ได้ไปพัฒนา
อืม
ร่างกายจิตใจแล้วก็มีคุณภาพชีวิต
ครับ
สามารถที่เป็นชายไทย
อ่า
ที่เข้าใจได้ทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองด้วยครับ
ต่อครับ6ครับเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคมครับ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะต้องดอกจันเยอะๆขีดเส้นใต้หลายๆเส้นเลยว่า
ครับ
มันมาจากไหนเป็นเพราะใครเราคงพอทราบกันอยู่นะครับข้อ7 เลยฮะ
อืม อืม 7ครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็มีระบุอยู่แล้วแล้วเราจะให้ใครมาคอยจูงจมูกคอยมาชี้นิ้วมาสั่งการอะไรต่างๆ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องเป็นภัยร้ายแรงในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ
อืม อืม ก็อิสระเป็นของเรานะไปใช้สิทธิ์กันนะครับ8ครับร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรมครับ
ครับทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมเป็นมรดกโลกของเรามีหลายแห่งนะครับ ทั้งมรดกที่ธรรมชาติก็ที่เขาใหญ่
อ่าอ่า
ที่ห้วยขาแข้งนะฮะ
อ่า
เรายังมีที่แก่งกระจาน
ครับเยอะเลย
ส่วนวัฒนธรรมเราก็มีเยอะแยะเลย
เออ
ก็เป็นมรดกไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยเป็นบ้านเชียงอุดร
ครับ อ่า
เป็น อยุธยาแล้วตอนหลังก็ยังมามีศรีเทพอีกนะครับ
อืม อ่าอ่าดูแลไว้เพื่อให้สืบทอดถึงลูกหลานเรา
แล้วยังจะมีอีกหลายแห่งที่เข้าคิว รอขึ้นเป็นมรดกโลกอยู่นะครับครับ
ใช่ครับต่อเลยครับข้อ9ครับเสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ
อันนี้แน่นอนเลยนะครับถึงแม้ว่าเกษตรกรผู้ใช้แรงงานเงินรายได้มีไม่เพียงพอที่จะประเมินไปเสียภาษีแต่เขาก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็คือว่า
อืมอืมแวด
ทุกครั้งที่ซื้อสินค้าก็
ใช่
7% จะไปกล่าวว่าเขาไม่ได้เสียภาษีไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ทุกคนเสียแหละ
ส่วนคนที่เสียภาษีแบบเงินดาวเงินเดือนนั้นก็ต้องเสียแต่ว่าเสียในอัตราก้าวหน้า
อ่า ใช่ครับอืม
คนที่มีรายได้เยอะก็ต้องเสียในอัตราที่สูงขึ้นนะครับครับ
ถูกครับอ้าวข้อ10ครับอันนี้สำคัญเลยถ้าทำข้อนี้ได้นะเราไม่มีทุจริตแน่นอน <laughs> ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบครับ
อันนี้ก็คงลำบากนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นปุถุชนมีกิเลสหยาบหนานะครับ
<laughs>
แล้วยิ่งในภาวะที่เดือดร้อนเนี่ย
ครับ
จะทำผิด ศีลธรรม หลักศีลธรรมก็ไม่สนใจจะทำผิดกฎหมายก็ไม่สนใจ
เออ ครับ
แล้วยิ่งทางความเป็นนิติรัฐไม่มี มันก็ยิ่งทำให้ทุจริตมันเบิกบานกระจัดกระจายเบ่งบานมากขึ้น
อืม
นะครับฉะนั้นเองเราเป็นชาวพุทธแต่เราเองเราไม่ละอายชั่วกลัวบาป ขณะที่ว่าไม่ละอายชั่วกลัวบาปไม่เชื่อกฎแห่งกรรม
ครับ
ขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะกฎหมายก็ยิ่งเอาไม่อยู่ใหญ่เพราะว่า
อืมอืม ใช่ใช่
ไม่มีผู้รักษากฎหมายมันมีแต่ตัวหนังสือครับ
ใช่ใช่แต่จริงๆถ้าทำได้นะแหมทุจริตหายไปเลยนะคือแค่ไม่ร่วมมือหรือไม่สนับสนุนนี่จบกันเลยเหมือนกัน
ใช่ มันต้องพัฒนาคนนะครับทั้งความรู้ทั้งคุณธรรม
ครับ
หลักคิดที่ถูกต้องแล้วก็ไม่บกพร่องในจิตสำนึก
อ่า
กระบวนการการศึกษาเราก็มีปัญหากระบวนการยุติธรรมเราก็มีปัญหา การปกครองราชการแผ่นดินเราก็มีปัญหา
เออ
ลำบากเหมือนกันนะครับแต่
อ่ะวันนี้
เราไม่ท้อ
ครับ
เราก็ยังเดินหน้าต่อไปกัน
ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจัดเต็มหน่อยว่าด้วยหน้าที่นะครับหลังจากพูดเรื่องสิทธิมาเยอะแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับช่วงหน้าเราคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สภาความคิด